จ้าเอ กราบสบายดีจ้า สบายดีพี่น้องจ๋าพวกพ่อกับอัมราราตรีแห่งท้องทุ่งจ้ะค่ะสวยรวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดวีวีทุกตาบาย ตายยันมันก็ตายยากตายเย็นเจ้าค่ะ นะคะ อ่ะเมื่อบิดข้อบิดเข็น เมื่อมันยากมันเย็นหลายละกะหักตัวเองซะงั้นนะคะ บ่หักตีเราไปหักตีรักน้องบอกแปลกๆพี่น้อง รถหัก กดรถหักนี่ หูบ่ค่าเลขไทยเหมือนมันออกเอียงคะ เลขไทยรถนางสามสองค่ะ ห้าสามสองอืม สามสอง พี่น้องว่าจังไดจ้ะ อ่ะสิว่าจังไดเรื่องของเธอรถของเธอสิมาบอกฉันเฮ็ดหยังปัจจุบัน ว่าจังไดดี สิ ขายถิ่มบ่พี่น้อง หรือสิไปเปลี่ยนเสือมันใหม่ทุกเจ้าว่าแนวใด ถ้าขายก็สิบ่มีสิบ่ได้มีอัน สิบ่ได้มีรถขี่ได้ไปไสก็สิบ่ได้มีนี่ซุมื้อยังบ่ได้ไปไสตั้งแต่มานี่นะ <laughs> อาศัยลูกอาศัยหลานไปส่ง อันรถตั้งแต่ ถ่ายคลิปกับบ่าวหมีบ่แรกๆน้องซื้อให้เออ สี่พันเจ็ด สี่หมื่นเจ็ด เว็บกุญแจใหญ่มีป้าย แต่ซุมื้อนี้มันขึ้นนะคะหาหมื่นจ้ะเนี่ยเว็บเนี่ยห้าหมื่นบาทนะคะ ถ้าซื้อใหม่นะมีหนังสืออะไรอย่างเรียบร้อยนะคะไม่ใช่รถเถื่อนรถอะไรนะ นางก็เลยสิล่าง สิล่างแล้วก็คิดว่าสิไปเปลี่ยนโกบไม่ได้พี่น้องไปเปลี่ยนเสือมันนะพวกอันนี้มันแตกมัน แค่มันโดนอะไรแล้วก็ เสือนี่ฮะโกบแตกเบิด ก็คือซิโลออกไปเลยเนาะนางว่านะคะพี่น้อง ก็คือซิโลเสือมันออกไปเบิดเลยเนาะ โลเสือมันออกไปเบิดเลยแต่ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเสือใหม่ ว่าสิใส่สีอย่างดีแหละพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อเสือมันมาแล้วให้เขาไปสร้างเปลี่ยนให้ ถ้าถ้าให้สร้างอันไปเปลี่ยนอยู่ร้านสร้างให้สร้างซื้อก็ได้แต่ว่า ญาติเพิ่นไปเอา พวกของจีนของเวียดมาใส่ให้นะอยู่ญาติบ่เป็นของแท้ของไทยมันน่ะนะ ของบริษัทมันก็เลยว่า สิถามสร้างเบิ่งก่อนนะฮะ จนบ่มีว่าเรื่องของมึงนะมึงอยากขายก็เรื่องของมึง รถมึง เออ ขายแต่ก็ซื้อใหม่หรือว่ายังไงหรือว่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าไปซื้อเสื้อผ้ามันมาเปลี่ยนแล้วก็ มันก็ก็ขี่ได้เนาะมันก็ขี่ได้รถบ่ทันตายอืมเปลี่ยนแค่เสื้อผ้าเจ้าว่าจังไดพี่น้องจ๋าอืม คันขายก็ได้ซื้อคันใหม่ก็ได้จกกระเป๋าเลยเนี่ย เออบ่รู้ว่าสิขายได้จักบาทพร้อม แต่ช่วงนี้รถรถรถ รถ เวฟใจใหญ่เนี่ยมันขึ้นราคาจากเมื่อก่อนสี่ สี่หมื่นกว่านะแต่จนซื้อสี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นเจ็ด ตอนนี้ หาหมื่นหาหมื่นหน่อยๆนะหาหมื่นหน่อยๆประมาณนั้น ก็เลยสิล่างสิล่างกับสิส่ง สิส่งเขาไปร้านสร้าง ว่าเรื่องของเรื่องนะว่าอยากเปลี่ยนเสื้อมันก่อน เปลี่ยนพวกนี้โอ้เพิ่มมัน แล้วออกดำแดงเนี่ย อ่า <laughs> สงสัยไปถึงรถก็ดำแดง สิเป็นสีฟ้าสีหยังก็ว่าไป น่าจะนะ สิไปโลกออกพี่น้อง สิล่างสกอนเรื่องเรื่องนะ เดี๋ยวเลขไทยงวดตะกี้นะไปสิคิดพอเนาะเออสามสอง คุณชื่อเลขตัวอื่นแนวอื่นคุณ นะฮะ ตื่นมากับบริจับมาโทรศัพท์พี่น้อง เป็นนิสัยแต่สันดานบ่เป็นไรพอตอนอยู่วัดนะเนาะตอนอยู่วัดนะก็คืออัน นั่งเอาไปแต่โทรศัพท์สำรอง เอาไปโทรศัพท์สำรองไว้เวลา ปลุก เตือนยามเช้าเด้ยันเป็นคนตื่นสวยเด้ไปตั้งนาฬิกาปลุก ตื่นทำวัดวัดเช้าอย่างประมาณนี้เด้ เครื่องที่อันใช้เล่นเฟซแชทหาหมู่บ่ได้ไปบ่ได้ไปนำถิ่มไว้อยู่เรือน อืมพอเสี่ยวโทรมาให้เขาไปกินปิ้งนมร้านอยู่ในห้างในบ้าน ก่อนอื่นก็ โอ้ยน้ำรถลืมข้าวเลย สิล่างแล้วก็เอาเข้าไป มองเขาซ่อมรถนะพี่น้อง ก้นมันก็หักโอ้ย จะทำยังไงดีนะ อีหยังอีหยาเนี่ยอยู่นี่เต็มเนี่ยเนี่ย ขออนุญาตล้างรถกันเด้อจ้าเด้อ เมื่อกี้โทรมาว่าเขากินปิ้งนม กานั่งกะว่า บ่มีรถบ่มีรถ บอกบ่มีรถมีรถเข้าไป มันว่าให้หารถเข้าไปเองรถ เป็นสิแหละคันบ่มีรถมีรางไปใส่มันก็ยาก เสี่ยว บี เอ็ม รัดปิวรถบ่เนาะ ถือรางวัลที่หนึ่งบ่ดิ ถือรางวัลที่หนึ่งดิ ฝันตื่นปืนตื่นตื่นตื่น ล่างก็ล่างทางนี้มันแหละก็โกบมันนี่ เพราะว่านางสิเปลี่ยนถิ่นอยู่ ล่างแต่ซ้ำนี่มัน เสือมันเอียงมันสิเปลี่ยนเบิด หัวมันเนี่ย บูหัวสิเท่าไรนะ เปลี่ยนเบิดเลยนี่ คือสิซื้อคันใหม่บุ ขายกันหนีซื้อคันอื่น อยากอาบน้ำก็บ่บอกเนาะพี่น้อง อยากอาบน้ำคักๆก็บ่บอกเฮ้ย อยากให้คักๆ ซื้อมันจะปีแล้ว ประมาณห้าปีได้พี่น้อง ห้าปีได้แหละ สิขายได้เท่าไหร่เนาะ ขายไหม บ่ขายก็ เปลี่ยนเสือมันแล้วพี่น้องเปลี่ยนเสือมันแล้วก็มาใช้คือเก่าเนาะ ครับดีบ่ดีมันเป็นกับสันดานคนบ่ได้เกี่ยวกับรถว่าบ่ รถก็บ่ค่อยได้ล้างดอก มีแต่ผู้จับซื่อ เบาเสือเคยว่า เคยว่าอยู่มือโทรมานะ ก้อนแม่น รถใหม่ๆเบาเสือว่าขายออกรถขายถิ่มรถ ขายทิ้งก็ขาย ให้ได้เงินให้มีเงินซื้อคันใหม่ก่อน พี่น้องจ๋า มาเรียนแล้วพาจากกันจ้า ก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ ขอบคุณไอ้อ้ายทุกคนนะจ๊ะที่ยังรักยัง เป็นห่วงกันเจ้าค่ะเดินสบายดีเจ้า